หาความท้าทายใหม่ ออกไปอยู่กลางทะเล เจอไม่เจอกับทริปนี้ ล่องเรือดูวาฬ เที่ยวก็เที่ยว Sun Inkraam เช้านี้ออกจากบ้านพักที่ผมมานอนหนึ่งคืน ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับสถานที่ท่องเที่ยวอย่างสะพานรักทะเลบางขุนเทียนที่ไปปั่นจักรยานมา และยังมีสะพานแดงอีกที่ดูนกนางนวล และวันนี้ก็มาถึงที่ได้นัดจองไว้กับการล่องเรือดูวาฬ โดยการจองกับทางร้านเจ๋งครัวชายทะเลสมุทรสาคร มีนัดที่ร้าน 7 โมงเช้า และมีข้าวต้มให้ทานกันก่อน ซึ่งรวมอยู่ในทริปนี้แล้ว ขึ้นเรือ 8 โมง รับเสื้อชูชีพ เตรียมออกเดินทางตามหาวาฬกลางทะเล โดยนั่งเรือเป็นห้องแอร์ ชั้นบนเป็นดาดฟ้าเรือ ภายในเรือจะมีวิทยากรมาบรรยายให้ฟังเกี่ยวกับวาฬบรูด้า สักพักก็เริ่มเจอกับฝูงนกที่บินตาม สำหรับทริปนี้ผมมาคนเดียวร่วมจอยทริปกับคนอื่น และเป็นครั้งแรกของผมที่นั่งเรือออกไปไกลกลางทะเล ช่วงนี้ก็เดินเล่นอยู่รอบเรือ ไปดูชั้นบนดาดฟ้า ในทริปนี้จะมีตากล้องช่างภาพคอยถ่ายรูปให้เราด้วย ผ่านมาครึ่งวันยังไม่เจอ มีแต่น้ำทะเลที่สุดลูกหูลูกตา สำหรับมื้อเที่ยงก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์อย่างนี้เลย และมีเครื่องดื่มกินได้ไม่อั้น สุดท้าย ใช่ มาถึงตรงนี้ยังไม่เจอวาฬ แม้กระทั่งปลาโลมา เราคงโชคไม่ดี เสียดายที่ไม่ได้เห็นได้เจอ ธรรมชาติคงอยากจะให้เรากลับมาหาใหม่อีกครั้งเป็นแน่ แต่ไม่ต้องผิดหวัง เพราะเราสามารถกลับมาใหม่ได้อีกจนกว่าจะเจอ รอบหน้าฟรีมาแต่ตัวไม่ต้องจ่ายตังค์แล้ว ออกมาทั้งวันเดินทางกลับ ไว้พบกันใหม่รอบหน้า สวัสดีครับ